สวัสดีค่ะ จากช่อง Ribbon by Bua นะคะ วันนี้นะคะเราก็จะมาทำเหรียญโปรยทานนะคะ เป็นดอกไม้ลายเบสิกอีกเช่นเคยนะคะ แบบนี้นะคะ เป็นลายที่ทำง่ายประหยัดริบบิ้นนะคะ เพื่อนๆสามารถทำไว้ใส่เหรียญที่หลังได้ด้วยนะคะ แบบนี้ ด้านหลังนะคะ จะเป็นลักษณะนี้ค่ะ อุปกรณ์ของเรานะคะ ก็จะมีกรรไกรนะคะ มีแหนบ มีเหรียญนะคะ แล้วก็มีลูกปัดสีทองหกมิลนะคะ ตัวนี้ เราก็จะนำมาติดเกสรนะคะ ให้เพื่อนๆนะคะ เสียบปืนกาวนะคะ ไว้ให้ร้อนด้วยนะคะ แบบนี้ แล้วก็ ริบบิ้นที่เราใช้นะคะ เราจะใช้เป็นริบบิ้นตาระฆังเบอร์สองนะคะ แบบนี้เลยนะคะ สีของริบบิ้นก็แล้วแต่เพื่อนๆชอบนะคะ ให้เพื่อนๆตัดริบบิ้นนะคะ มาสี่เส้นค่ะ ตัดความยาวอยู่ที่ สามสิบเซนติเมตรนะคะ ตัดปลายแหลมทั้งสองด้านค่ะ จากนั้นพับริบบิ้นลงมา สิบเซนติเมตรนะคะ ตรงนี้รีดรอยพับตรงนี้ให้เป็นรอยนะคะ แบบนี้เลย แล้วก็ จะมาขึ้นฐานกันเลยนะคะ เราจะใช้นะคะ ริบบิ้นด้านที่สั้นไว้ด้านล่างนะคะ เอาริบบิ้นด้านที่ยาวไว้ด้านบนค่ะ ริบบิ้นเส้นที่หนึ่งค่ะ เส้นที่สองคล้องเส้นที่หนึ่งค่ะ เส้นที่สามคล้องเส้นที่สองค่ะ เส้นที่สี่นะคะ นำริบบิ้นสอดเข้าห่วงที่หนึ่งค่ะ ตรงนี้นะคะ แล้วก็ล้วงเอาริบบิ้นเส้นที่สามเข้าไปในห่วงนะคะ จากนั้นดึงให้กระชับค่ะ แบบนี้เพื่อนๆที่ต้องการจะใส่เหรียญเลยก็นำเหรียญมาวางในขั้นตอนนี้ได้เลยนะคะ พอเราได้ขั้นตอนนี้แล้วนะคะ ให้เพื่อนๆพับริบบิ้นนะคะ เส้นยาวด้านล่างขึ้นมานะคะ เพิ่มฐานนะคะ เส้นยาวด้านซ้ายนะคะ พับลงมาค่ะ เส้นยาวด้านบนพับลงมาค่ะ เส้นยาวด้านขวามือนำปลายริบบิ้นสอดเข้าช่องตรงนี้นะคะ ดึงให้กระชับนะคะ รีดให้เป็นรอยนะคะ แบบนี้ พอเราได้แบบนี้ให้เพื่อนๆสอดเก็บริบบิ้นนะคะ เส้นสั้นทั้งสี่เส้นค่ะ เส้นสั้นด้านล่างนะคะ สอดขึ้นมาด้านบนค่ะ สอดเส้นสั้นทั้งสี่เส้นเลยนะคะ สอดฐานด้านล่างนะคะ นี้ดึงให้กระชับนะคะ ดึงให้กระชับรีดมุมให้เป็นรอยนะคะ เราจะได้ลักษณะนี้เลย พอได้แบบนี้พลิกกลับด้านมาค่ะ พลิกกลับด้านมานะคะ เราก็จะมาทำกลีบนะคะ ด้านในตรงนี้นะคะ กลีบด้านในแล้วก็จะทำลักษณะนี้ค่ะ จับแบบนี้ทำเส้นสีฟ้านะคะ พับริบบิ้นโค้งนะคะ แบบนี้แล้วก็สอดด้านหน้าของตัวเขาเลยนะคะ ตรงนี้เลยนะคะ แบบนี้นะคะ แบบง่ายๆนะคะ ขั้นตอนนี้นะคะ ดึงนะคะ แบบนี้ เส้นที่สอง เส้นสีชมพูนะคะ เพื่อนๆก็พับลงมาเหมือนเดิมนะคะ แล้วก็สอดนะคะ ตรงนี้ แบบนี้ค่ะ เส้นที่สามนะคะ พับริบบิ้นโค้งขึ้นไปนะคะ เหมือนเดิมค่ะ แล้วก็สอดนะคะ ตรงนี้ ดึงนะคะ เส้นที่สี่นะคะ พับขึ้นไปนะคะ แบบนี้แล้วก็สอดเหมือนเดิมนะคะ ทำเหมือนกันทั้งสี่เส้นเลยนะคะ แบบนี้ดึงให้กระชับค่ะ ดึงให้เท่าๆกันนะคะ แบบนี้ เราจะได้ลักษณะนี้ค่ะ แล้วก็จะมาทำกลีบที่สองกันเลยนะคะ ตรงนี้กลีบด้านข้างตรงนี้ค่ะ เพื่อนๆก็จับนะคะ แบบนี้เลยนะคะ พับริบบิ้นนะคะ ให้ได้ลักษณะนี้ แบบนี้นะคะ พับขึ้นไปนะคะ แบบนี้ พับริบบิ้นขึ้นไปด้านบนนะคะ แบบนี้ นำปลายริบบิ้นพับลงมานะคะ แล้วสอดตรงนี้ค่ะ ใต้เส้นสีเหลืองนะคะ แล้วก็ดึงนะคะ ดึงกลีบประมาณนี้ค่ะ เดี๋ยวเรามาจัดกลีบที่หลังค่ะ แบบนี้ เส้นที่สองสีเหลืองค่ะ พับริบบิ้นขึ้นไปนะคะ พับขึ้นมาด้านบนลักษณะนี้ แล้วพับปลายริบบิ้นย้อนลงมาลักษณะนี้ แบบนี้นะคะ นำปลายริบบิ้นสอดใต้เส้นสีส้มนะคะ เราจะได้ลักษณะนี้เลยนะคะ ค่อยๆดึงค่ะ เส้นสีส้มนะคะ พับริบบิ้นขึ้นไปนะคะ แบบนี้ พับปลายริบบิ้นย้อนลงมานะคะ แบบนี้ นำปลายริบบิ้นสอดใต้เส้นสีฟ้านะคะ ตรงนี้ เพื่อนก็ค่อยๆดึงนะคะ กลีบตรงนี้นะคะ ค่อยๆดึงค่ะ เส้นสีฟ้าเส้นที่สี่ค่ะ พับริบบิ้นขึ้นไปนะคะ พับปลายริบบิ้นลงมานะคะ แบบนี้ นำปลายริบบิ้นนะคะ สอดใต้เส้นสีชมพูนะคะ ตรงนี้ เพื่อนๆก็ค่อยๆดึงนะคะ ดึงจัดกลีบให้เท่าๆกันนะคะ มันก็ดูกลีบให้เท่ากันเลยนะคะ พอเราจัดกลีบเท่ากันเราจะได้ประมาณนี้เลยนะคะ แบบนี้ พอเราได้แบบนี้เพื่อนๆพลิกกลับด้านมาค่ะ เราจะสอดเก็บริบบิ้นนะคะ เส้นด้านล่างนะคะ ตรงนี้ด้านซ้ายมือนะคะ สอดเส้นยาวด้านซ้ายมือทั้งสี่เส้นนะคะ ตรงนี้นะคะ เราจะได้แบบนี้ค่ะ สำหรับเพื่อนๆที่จะใส่เหรียญที่หลังนะคะ เราก็จะนำเหรียญมาวางในขั้นตอนนี้เลยนะคะ แล้วให้เพื่อนๆสานลายขัดค่ะ สานลายขัดธรรมดานะคะ แบบนี้ จะใช้กาวสองหน้าแบบบางติดที่เหรียญก่อนก็ได้นะคะ แบบนี้นะคะ หรือจะไม่ติดก็ได้ค่ะ แล้วให้เพื่อนๆดึงให้กระชับนะคะ ดึงให้กระชับแล้วใช้เทปใสนะคะ ติดด้านหลังนะคะ กันริบบิ้นเลื่อนหลุดแล้วก็ไม่ให้เหรียญเราหลุดด้วยนะคะ เราจะทำไว้ลักษณะนี้เลย ขั้นตอนนี้สำหรับเพื่อนๆที่จะทำไว้ใส่เหรียญทีหลังนะคะ ส่วนริบบิ้นส่วนเกินก็ตัดตกแต่งตามชอบได้เลยนะคะ เราก็จะตกแต่งด้วยลูกปัดสีทองนะคะ หกมิลนะคะ ตอนนี้หรือเพื่อนๆมีอย่างอื่นตกแต่งก็สามารถนำมาตกแต่งได้นะคะ เราก็จะยิงกาวร้อนนิดนึงค่ะ ยิงกาวร้อนนิดนึงแล้วก็ให้เพื่อนๆวางให้ตรงกลางนะคะ วางให้ตรงกลางกดให้กาวเขาติดค่ะ เราก็จะได้ดอกไม้แบบง่ายๆสวยๆนะคะ ทำไว้ใส่เหรียญที่หลังได้ด้วยนะคะ ประหยัดริบบิ้นด้วยนะคะ เพื่อนๆลองไปทำตามดูนะคะ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ แล้วก็กดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ